พูดได้คำเดียวเลยว่าสายรักสุขภาพต้องห้ามพลาดร้านนี้ นี่คือร้านกินนี่คลีนนะคะ จะมีขนมทั้งคลีนคีโต สายรักสุขภาพต้องห้ามพลาดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ จะมีคุกกี้คลีนคุกกี้คีโตนะคะ จะมีกราโนล่า ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กเครื่องปรุงนะคะ ก็มีครบจบหมดที่เดียวเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อาหารพร้อมดื่มอาหารพร้อมทาน มีครบหมดเลยค่ะ มีขนมเค้กด้วยนะ แถมที่นี่อ่ะเขามีบริการจัดส่งด้วยค่ะ อยากได้สินค้าตัวไหนหรืออยากทานตัวไหนนะคะ ก็บอกทางร้านได้เลย ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ อันนี้ก็เป็นเค้กขนมปังนะคะไร้แป้งไร้น้ำตาล แถมทางร้านนะคะ ยังมีเครื่องปรุงเอาไว้สำหรับทำอาหารด้วยค่ะ มีหลายแบบให้เลือกเลยนะ ตอนนี้ทางร้านมีอยู่ 2 สาขานะคะ สาขารวมโชคมอนะคะ แล้วก็เดอะกาดฝรั่งแม่ริมค่ะ ใครใกล้ทางไหนนะคะ ก็แวะเข้าไปได้เลยนะ หรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้จ้า